สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับพี่มณฑานะคะ ในช่องมณฑาสไตล์ วันนี้นะคะ พี่มณฑามาเย็บผ้าถุงสำเร็จนะคะ ก็เรามาเข้าขอบผ้าถุงสำเร็จกันนะคะ วันนี้พี่มณฑาเย็บผ้าถุงสำเร็จสองตัวนะคะ เดี๋ยวมีลูกค้ามารับวันนี้ เดี๋ยวจะให้เขาลองใส่ให้ดูด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ลูกค้าลองค่ะ เป็นไงคะ สวยไหม ตัวนี้เป็นผ้าฝ้ายนะคะ เป็นผ้าฝ้าย อัดผ้ากาว เอ่อ พี่มณฑาอัดผ้ากาวให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้สวยงามมากๆนะคะ ก็ใส่พอดี คือพอดีปะเป๊ะมากเลย ไม่ต้องแก้ตรงไหนเลยนะคะ ลูกค้าโอเคนะคะ สวยงามค่ะ สีก็สวยนะคะ ตัวนี้เป็นสีแบบออกเหลืองๆ ออกทองทอง ออกน้ำตาล แล้วก็มีตัวนี้นะคะ เป็นสีชมพูอมม่วง ซึ่งตอนแรกๆพี่มณฑาบอกว่าตัวนี้สวย พี่ชอบตัวนี้จังเลย ลูกค้าบอกว่าแต่หนูชอบอีกตัวหนึ่ง พอลองตัวนี้แล้วส่องกระจกเท่านั้นแหละค่ะ ลูกค้าบอกว่าอุ๊ยตัวนี้ใส่แล้วมันสวย หนูดูผอมลง <laughs> ใส่แล้วดูผอมลงค่ะ เขาก็แบบปลื้มสำหรับตัวนี้มากนะคะ เขาใส่สวยจริงๆค่ะ น่ารัก พี่มณฑาก็ชอบนะคะ สวย เขาใส่เป๊ะมากเลยนะคะ ไม่ต้องแก้ตรงไหนเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้พี่มณฑาบอกเลยมันทำยาก ทำยากตรงที่ว่าผ้าลายแบบนี้เวลาเราจะเข้าข้างๆอ่ะ ยากมากเลยที่จะให้ตรงกันอ่ะ ตามตะเข็บมันต้องตรงอ่ะ ลายมันต้องตรง เพราะนั้นเราต้องหมุดเข็มหมุดกันทุกๆส่วนเลยอ่ะ เพื่อที่จะให้มันออกมาสวยงามแบบนี้นะคะ ลายจะต้องตรงเป๊ะนะคะ ถึงจะสวย ถ้าลายไม่ตรงนะ คือผ้าถุงนี้จบเลยนะคะ มันจะไม่สวย ถ้าผ้าลายแบบนี้ต้องต่อให้เป๊ะปังมากๆเลยนะคะ ไม่นั้นน่ะไม่ได้เลยพี่มณฑาก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารบรับชมคลิปจนจบนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไปอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่มณฑาด้วย แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่มณฑานะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย